เราเคยได้ยินคำว่าศีลธรรม แล้วมันศีลคืออะไร แล้วธรรมเนี่ยคืออะไร สมาธิคืออะไร ปัญญาคืออะไร ก็มาเรียนรู้สี่วิชาเนี่ย ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราไปถึงพระนิพพาน และพระนิพพานคืออะไร พระนิพพาน ที่เราให้ความหมายให้นิยามกันก็คือที่ที่พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีก ก็คือการเกิด การเวียนเกิดเวียนตายเป็นเหตุแห่งทุกข์ พุทธองค์ก็เลย ไปเข้าถึงความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงก็คือปฏิบัติดำเนินด้วยศีลด้วยธรรมะด้วยสมาธิปัญญานี่แหละ ไปถึงที่ที่พ้นทุกข์ก็คือถึงพระนิพพาน การถึงพระนิพพานนี่ไม่ใช่ว่าถึงแล้วก็ตายเลยนะ ถึงแล้วก็ตายก็ไม่ใช่ว่าตายจากความเป็นมนุษย์ไป ถึงพระนิพพานก็ถึงความ พ้นทุกข์นี่แหละ ถึงที่ที่พ้นทุกข์เนี่ยนะ แล้วถึงด้วยอะไร ถึงด้วยจิต ถึงด้วยตัวเราเนี่ยแหละ และเราคืออะไร เราก็คือดวงจิต ดวงจิตมาจากไหนอีกล่ะ มาจากการก่อเกิดโดยธรรมชาติก็ดี ถูกเสกถูกสร้างมาก็ดี แต่คุณสมบัติของจิตทุกดวงก็คือเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีตาย เป็นอมตะ สามารถที่จะส่งจิตหรือว่าเคลื่อนย้ายจิตจากตรงนี้ไปตรงนั้นตรงโน้นได้อย่างรวดเร็ว แค่เสี้ยววินาที ก็คือเดินทางได้เร็วมาก ขณะที่เรายังอยู่ในกายมนุษย์เนี่ย ยังอยู่ในกายอยู่เนี่ย แล้วส่งจิตไปไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะถึงหรือไม่ถึงอันนี้ขึ้นอยู่กับกำลังของจิต เราคิดเนี่ย เราคิดก็คือประตูความของจิตก็เปิดออกทันที คิดว่าจะไปไหนก็ไป เราก็นึกถึงที่ไม่ควรไปอ่ะ ความรู้สึกมันก็มีความหวาดหวั่น หรือว่ามีความรู้สึกว่า มันไม่สบายใจ คำว่าไม่สบายใจก็คือมันมาจากจิตที่ส่งไปแล้ว แล้วก็กระทบมาอยู่ที่จิต จิตก็ส่งมาที่ใจ ให้ใจให้กายรับรู้ ในสิ่งที่เราส่งจิตไปนะ ส่งจิตไปหาคนที่เราไม่ชอบใจ เราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ ไม่ชอบใจ เพราะว่าใจนี้ก็คือส่วนที่เชื่อมต่อระหว่างจิตกับกาย ก็คือมันเป็นส่วนของกายด้วยนั่นแหละ แล้วก็มีจิตมา ทับซ้อนอยู่ ก็คือมีการส่งกระแสจากจิตมาที่กาย ด้วยใจเป็นตัวเชื่อมตัวประสาน ดังนั้นพวกเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของกาย เรื่องของจิต เรียนรู้เรื่องของการสืบทอดพระพุทธศาสนา การสืบทอดว่ามายังไงไปยังไง จะได้เข้าใจว่า เอ๊ะ โลกจักรวาลนี่มันมายังไง โลกมนุษย์ของเราเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นมนุษย์นี่มายังไง แล้วในความเป็น เราทุกวันนี้มีอะไรที่ คู่ขนานกับเราบ้าง คู่ขนานก็คือเขากำลังดำเนินของเขาไป มันมีโลกอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรานะ มีโลกแห่งการก่อเกิดดวงจิต โลกแห่งการสร้างร่างกาย โลกแห่งสวรรค์ โลกแห่งบาดาล โลกแห่งมนุษย์ โลกแห่งนรก หกโลกเนี่ยที่อยู่ในวัฏสงสาร และโลกที่ออกไปจากวัฏสงสารก็คือโลกแห่งพระนิพพาน คือที่ที่พ้นทุกข์